เรื่องเล่าซอยสิบห้า สวัสดีครับ ผมเค้กครับ
ส้มค่ะ
ปาล์มครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าซอยสิบห้า เรื่องที่จะพาคุณไปฟังเรื่องลึกลับ เรื่องสยองต่างๆ ที่พาทุกคนมาหาคำตอบ วันนี้เรามาเกี่ยวกับเรื่องการติดตามของวิญญาณ ที่น้องปาล์มจะมาเล่าให้ฟังนะครับในวันนี้ เรามาเริ่มกันเลยไหม
ได้ครับ ก็ไอ้เรื่องเล่าที่ผมจะเล่านะครับ มันก็เป็นเรื่องสุดแปลกที่เกิดขึ้น ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคเหนือครับ ก็ย้อนไปตั้งแต่ตอนที่อยู่ปีสี่เทอมหนึ่ง ก็คือทางคณะผมอะพี่เค้กพี่ส้ม
อืม
อืม
อาจารย์เขาจะให้ทำโปรเจกต์หนึ่งชิ้นต่อภาคเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เลยแบบเออนัดเพื่อนกันในแก๊งอ่ะก็จะมีกันสามคนเพื่อนในคณะเดียวกัน
อืม
ทีนี้เราก็แบบปกติเด็กปีสี่อ่ะพี่ตอนกลางคืนคือชอบทำงานกลางคืนมากกว่ากลางวันเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ปกติมหาลัยก็เป็นอย่างนี้กันกันเยอะนะ
มันใช่มันตื่นตัวกว่าตอนกลางวันอย่างเงี้ยพี่
อืม อืม
แบบมีแรงตอนกลางคืน
ใช่มีแรงตอนกลางคืนก็เลยเออนัดเพื่อนกันนัดกันไปทำที่โรงอาหารที่มหาลัย
อ่า ครับ
เออเวลาที่เรานัดกันก็คือประมาณสองทุ่มอ่ะสองทุ่มเราต้องไปถึงมหาลัยแล้วเออทีนี้ผมก็แบบก็ไปทำประมาณหลายวันอ่ะช่วงนั้นอ่ะเพราะว่าอาจารย์ให้ระยะเวลาสี่เดือนในการทำโปรเจกต์หนึ่งชิ้นมันมีอยู่วันหนึ่งครับพี่วันนั้นอ่ะเราก็ไปตั้งแต่สองทุ่มแหละแต่พอจะทำเสร็จอ่ะมันก็ประมาณตีสี่ตีสี่แบบวันนั้นคือบนโต๊ะที่เราทำงานกันอ่ะเราโต๊ะผมอะเป็นโต๊ะสุดท้ายที่ทำใช่ไหมครับเออมึงกลับเถอะดึกละตีสี่ละก็เตรียมของจะกลับกันจากนั้นเราก็แบบเออเก็บของอะไรเสร็จปุ๊บก็กำลังกลับเพื่อนก็ชวนว่าเออเนี่ยมึงหิวข้าวอ่ะตีสี่อ่ะหิวข้าวไงแล้วมหาลัยผมอ่ะมันมีมันมีร้านหนึ่งที่แบบเด็กมอเราอ่ะจะรู้ว่ามันจะเป็น
อืมจบ
signature
อืม
มีทุกมอเลยของส้มมีปะ
มีมีเปิดดึกอะไรเงี้ยเปิดยัน
เออพวกร้านแบบ
ใช่เป็นร้านเปิดดึกมันก็คือร้านไก่ทอด
เช้า
อืมไก่ทอดไก่ทอดข้าวเหนียวปะ
ซึ่งอยู่ ใช่ไก่ทอดข้าวเหนียวคือ
มีมีมีทุกที่เลยนะ
มีทุก มีทุกที่
ใช่ใช่คือเป็นร้านที่เด็กไอเด็กมอเราอาจจะรู้มากจะรู้แบบเออมันอร่อยจริงก็เลยเออนัดกันไปกินไปซื้อไก่ทอด
อืม
แต่ทีเนี้ยไอ้ร้านไก่ทอดมันอยู่หน้ามหาลัย
อืม
ซึ่งเราต้องขับรถออกไปแล้วไอ้ประตูประตูมออะพี่มันเปิดแค่ทางเดียวกลางคืนอะมันจะเปิดแค่
อืม
อืมอืม
ทางเดียวคือประตูใหญ่
อืม
แล้วร้านไก่ทอดอยู่เฉียงเฉียงกับมหาลัยเราต้องขับรถไปยูเทิร์นกลับเนี่ยครับ
อืม
เราก็เลยออกจากมหาลัยปุ๊บก็ขับรถออกไปก็ไปยูเทิร์น หลังจากที่แบบไปซื้อไก่ซื้ออะไรเสร็จปุ๊บ เพื่อนก็แบบ เออ กลับกันเถอะ อย่างเงี้ย ผมก็บอกเพื่อนว่า เออ เดี๋ยวมึง เดี๋ยวไปซื้อของที่เซเว่นแป๊บหนึ่ง กลับก่อน กลับก่อนเลย
อืม
เพื่อนก็แบบ เออ กลับก่อน ก็แยกย้ายกันกลับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ เออ ขับรถเพื่อจะยูเทิร์นกลับหอ ซึ่งเพื่อนผม ไอ้ สาม เพื่อนผมที่เหลือครับ เขาอยู่หอนอก ผมก็อยู่หอนอกเหมือนกัน แล้วก็อยู่คนละหอกันหมดเลยพี่ เออ ทีนี้ก็แยกย้ายกันกลับปุ๊บ จังหวะที่ผมกำลัง กำลังยูเทิร์นรถกลับอะพี่ จะไปหอ อย่างเงี้ย สายตาก็คือมันไปเห็นตรงรถมอเตอร์ไซค์อะพี่
อืม
กระจกด้านซ้าย
อืม
แวบหนึ่งอะคือเห็นเด็กผู้ชาย
อืม
เด็กผู้ชายที่แบบกำลังนั่งอยู่ กำลังซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ผมอะ
อืม
คือตอนนั้นผมก็รู้สึกช็อกนะ แต่ที่มากกว่านั้นก็คือ มีแค่ท่อนบนพี่
อืม
มีแค่ท่อนบน
ท่อนบน
ใช่ เป็นใน ใน ในกระจกอะ คือเห็นว่าเป็นเด็กผู้ชายประมาณ หกถึงแปด ขวบ ใส่เสื้อกล้ามเลย เสื้อกล้ามเป็นลายทหาร
อืม
จำได้เป็นลายทหาร แล้วแบบ ไอ้ชุดทหารมัน มันเก่าอะพี่ มันดูแบบ
อืม
มีเหมือนมีคราบเลือดอะไรติดอยู่อะ
อืม
เออ แล้วเขาก็นั่งเหมือนกำลังยิ้มอะ
อุ้ย
ยิ้มแบบเห็นฟันอะ ตอนนั้นคือผม ใน ในใจผมนะบอกว่า เชี่ยแม่งแล้ว เจอ เจอดีเข้าแล้ว
อืม
เพราะว่าเพื่อน เพื่อนก่อนหน้าเขาก็เคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยเจอตรงเนี้ย เออ ทีนี้ตอนนั้นผมแบบหลับตาขับรถอะพี่
อืม
แล้วก็นั่งแบบ บอกว่าอย่าตามมานะ อย่าตามมานะ
อืม
ก็บิดรถแบบ อืม สุดชีวิตอะตอนนั้นอะ หลับตาปิดขับรถ ไปถึงสี่แยกไฟแดงก็แบบลืมตาขึ้นมา เด็กคนนั้นก็หายไปแล้วพี่
อืม
เออ เด็กคนนั้นหายไป ก็เลย เออ กลับหอ ไปถึงหอก็แบบนอนไม่หลับ
อืม
ไม่รู้เป็นไรวันนอนไม่หลับ ตีสี่ ก็เลย เออ นั่งนอน ไม่หลับตาวันนั้นน่ะ จนถึงเช้า ผมก็นำเรื่องเนี้ยไปเล่าให้เพื่อนฟัง
อืม
แล้วก็บอกเพื่อนว่า เออ มึง ของดไปทำโปรเจกต์ก่อนนะสัก สองสาม วัน แบบว่ารู้สึกไม่โอเคว่ะ
มันแบบหลอนๆนะนะ
มันหลอน ๆ มันรู้สึกไม่โอเคเลยอะ
อืม
เออ เพื่อนก็โอเค ทีนี้หลังจากผ่านไป สอง วันพี่ อยู่หอประมาณช่วงค่ำแหละ ได้ยินเหมือน ผมอะกำลังนอนอยู่บนเตียง ใช่ไหมพี่ กำลังดู ฟัง ดูหนังฟังเพลงนี่แหละ แล้วได้ยินเสียงน้ำมันไหลในห้องน้ำอะเออ
อืม
เสียงมันไหลแบบหยดออกมาในห้องน้ำก็เลยเข้าไปดู
แบบว่าเหมือนในหนังเลยติ๊กติ๊กแต๊กแต๊กอย่างนี้เหรอ
ใช่แบบ ดัง ใน ในห้องอะ
อืม
ทั้งที่แบบตัวเองก็ปิดน้ำดีแล้วนะ ก็เลยไปดู
อืม
เออ พอไปถึงห้องน้ำ อ้าว ก๊อกมันก็ปิดอยู่นี่หว่า
อืม
แต่มี
แล้วน้ำ เสียงน้ำมาจากไหนวะ
อ๋อมีแต่เสียง
มีแต่เสียงพี่
อืม
ก็เลย เออ กลับไปนอนต่อมั้ง กลับไปนอนตอนนั้นน่ะ ก็ได้ยินเสียงอีก เหมือนใครมาเดินบน บนเพดานอะพี่ ชั้น สชั้นบนอะ
อืม
อืม
ดังแบบ กรุบ ๆ กรับ ๆ อะ
อืม
ดังไปมาแบบดังมากอะ ก็นอนสักพักหนึ่งก็แบบรู้สึกไม่โอเคไง อยู่คนเดียวด้วย ก็เลยโทรไปหาเพื่อน วิดีโอคอลไป เออโทร Messenger ไป
อืม
ใช่ไหมพี่ ก็ตอนคอลกันนี่แหละ
อืม
คอลไปสักพักหนึ่งก็แบบ เพื่อนมันก็ถามผมว่า "เออ มึงปิดเสียงทำไมวะ ไม่ได้ยินเสียงพูดมึงเลยอะ"
อืม
ทั้งที่ตอนนั้นน่ะผมเปิด Messenger ผมเปิดเสียงนะ ผมไม่ได้ปิดเสียงอะ
อืม
เพื่อนก็ "อ้าว กูก็เปิดปกตินี่หว่า ไม่ได้ปิด" ก็บอกเพื่อนไปตอนนั้นน่ะ ก็เลยสงสัย สักพักหนึ่งก็แบบ ก็ขอเพื่อนบอกว่า "เออ เดี๋ยวมึง เดี๋ยววางแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเช็กโทรศัพท์แป๊บ เผื่อมันรวน"
อืม
อะไรเงี้ยพี่ มันรวน อะไรเงี้ย ก็เลยปิด จังหวะที่แบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อดูว่าโทรศัพท์มันรวนหรือเปล่า
อืม
แล้วไอ้เงาสะท้อนของโทรศัพท์อะมันเห็นว่า
อืม
มีเด็กผู้ชายอะยืนอยู่ข้างหลังเรา
อืม
แล้วไอ้ ไอ้ภาพนั้นน่ะ คือเด็กที่ตามผมมา
คือคนเดิมเป๊ะๆเลยใช่ไหม
คนเดิมเป๊ะ ๆ เลยพี่
ชุดเดิมเหมือนเดิมเลย
ชุดเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง เชี่ยแม่งแล้ว
อืม
ตอนนั้นคือแบบสติแตกมาก
อืม
สติแตกมาก แล้วแบบ วันรุ่งขึ้นก็แบบ กลับไปก็แบบไปกรวดน้ำให้น้องเขาอะพี่
อืม
ก็ชวนเพื่อนไป ก็เล่าเรื่องเนี้ยให้เพื่อนฟังหมดเลยอะ
อืม
แต่เหตุการณ์มันไม่ได้จบแค่นี้อะพี่
อืม
มันผ่านไปประมาณ สอง สัปดาห์
อืม
ก็มีข่าวที่มันไม่ดีเท่าไร ก็ได้ยินมาว่า รุ่นน้องที่คณะผมอะ
อืม
เอ่อ ขับรถชน
อืม
ที่มากกว่านั้น ก็คือที่น้องเขาเสียอะ คือจุดที่ผมเจอเด็กคนนั้นน่ะ ผมก็ เอ๊ะ เชี่ย เด็กคนนั้นคือแบบต้องการตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
อืม
ผมก็ เออ ไป ไปถามเพื่อน ไปปรึกษานะ แล้วในวันทำพิ ไอ้ ในวันที่ภาคเหนือครับ เขาจะมีแบบพิธี ก็คือนำพระไปเรียกวิญญาณ
อืม
วิญญาณกลับไปทำพิธีที่บ้าน อะไรเงี้ยพี่ แล้ววันนั้นก็คือแบบมีทั้งครู ทั้งเพื่อน ๆ ทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่อะไปกันหมดเลยครับ แล้วพอทำ ทำพิธีเสร็จอะ พระอาจารย์บอกว่า ตรงเนี้ยมันมีเด็กคนหนึ่งที่สถิตอยู่ แล้วเขาบอกว่า ไม่ไปได้ไหม
อืม
อยู่กับเขาตรงนี้ได้ไหม ทำพิธีเท่าไร คือจุดเทียนเท่าไรก็แบบดับ จุดธูปก็ไม่ติด ตอนนั้นคือแบบต้องพาพ่อแม่ของน้อง น้องคณะผมที่เสียอะ
อืม
ไป ไปเรียกวิญญาณ แล้วก็ไปขอแล้วขออีกอะพี่ ทำพิธีกันนานมาก เสร็จคือตอนเย็นอะ ก็เลย เออ กลับไป ทีเนี้ย พอหลังเหตุการณ์ตอนนั้นมันผ่านไปประมาณก็เกือบเดือนอะพี่ ผมก็ได้ยินข่าวมาว่า ไอ้ ไอ้ตรงยูเทิร์นที่ผมเจอเด็กอะ
อืม
เมื่อก่อนมันมีเด็กคนหนึ่งอาศัยอยู่กับยาย สอง คน
อืม
แล้วทีเนี้ยยายอะขายผักที่ตลาดสดใกล้มหาลัย มีวันหนึ่งอะยายไปขายผักกับ กับหลานเขานั่นแหละ เออ สอง คน ขี่รถจักร จักรยานไป แล้วมันมีรถบรรทุกสิบล้ออะพี่
อืม
ขับมาตรงนั้นน่ะ แล้วก็คือเหยียบร่าง
อืม
ไอ้ ไอ้ร่างของยายอะคือไม่เท่าไรแต่ร่างของเด็กอะขาด
อืม
สอง ท่อน
สอง
โห
สอง ท่อนพี่ ไอ้ท่อนบนอะค่อน ท่อนล่างอะ
อืม
ท่อนล่างอะ เหมือนตอนแรกคือหาไม่เจอ
อืม
อืม
เหมือนกระเด็นไปประมาณหลายเมตรอะ ตอนนั้นคือหลายเมตรมากอะ ส่วนท่อนบนก็คือเละ โดนรถ รถสิบล้อเหยียบ เหยียบเละมาก แล้วไอ้ตรงนั้นน่ะเขาบอกว่า กลางคืนน่ะ ถ้า ถ้าคนที่แบบจิตไม่แข็งจริง ๆ อะ เขาจะเห็น
อืม
บางทีก็มีเด็กแบบมาซ้อนท้ายบ้าง บางคนก็มีเด็กวิ่งตัดหน้า
อืม
บางทีก็แบบเหมือนเด็กทำให้มีสิ่งของบังตา แล้วขับรถชนโดยที่ไม่รู้ แล้วตรงนั้นคือ ตายมาประมาณ ห้า ศพ
อืม
คือเลื่องลือมากทั่วมหาลัยผมอะ ตรงนั้นคือ ห้า ศพ
คือถ้าถ้าเล่าถึงเรื่องนี้ก็คือรู้กันว่าคือตรงไหนใช่ไหม
ใช่ ๆ คือ ตรงนั้นคือเฮี้ยนมากๆแล้วตอนนี้ก็
อืม
ก็คือแบบเขา เขา เขาตั้งศาลไว้อะพี่
อืม
เขาสร้างศาลไว้ให้ ให้เด็กอาศัยอยู่ ก็คือเหมือนเด็กเขาไม่ไปอะ
อืม
เขายังอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา ใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมเจอมากับตัวครับ
อืม ก็จบกันไปแล้วครับกับเรื่องราวของน้องปาล์มในวันนี้ครับ ถ้ามีข้อคิดเห็นเสนอแนะอะไรก็เม้นต์มาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ใครมีเรื่องราวอะไรที่แบบลึกลับก็สามารถเม้นต์มาได้ครับ พบกันในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ